ไม่ไม่ข้าวข้าวเหนียวปลาแซลมอน
ไม่อยากกินข้าวเหนียว
ถ้าคลิกมันก็คือที่มันไม่ได้
เงี้ย
ใครอยากให้นวดบ้าง
จอย
พี่
จะขอจะจองมาที่หนึ่ง
โอ้ย no no no
จะไปคอนเสิร์ต
สบายมาก
ไม่ได้คอนเสิร์ตขอแบบไม่เอาขาเอาแบบแขน เบา
อะไร
ประมาณได้มาสักสามสี่คน
จะเอา
เติมพลังครับคนเดียว
พี่ พี่ด้วย
ขอโทรศัพท์ด้วย
ทำไมอ่ะ อ๋อ
โทรศัพท์ด้วย
ขอโทรศัพท์ของทุกคนครับ
โทรศัพท์อยู่บนโต๊ะ ไปเลยค่ะโทรศัพท์ตั้งอยู่บนโต๊ะ
แล้วก็ คนหนึ่งคนหนึ่งไป
โดนแตกโต๊ะ
เติมพลังหน่อย
โดนแตกโต๊ะ
เอลพี่
นี่ถ้าเรียนมันยังได้
เติมพลังคนหนึ่ง
เติมพลัง
ไปเติมพลัง
จริงๆเฟรมพูดถูกนะ
ใช่อ้าอะไรติดขา
เดี๋ยวดึงไปเลยดึงไปเลย
เปล่า
ดึงไปเลยก็ไม่ถึงนี่
สนใจคำพูดจอยได้ปะ มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ค่อยดีหรอก
เฮ้ยชายใจเย็นชายใจเย็นอย่าไปจับมีด
ฮะ
อย่าไปจับมีด
อะไรนะ
อย่าไปจับมีด
อะไร
What?
วัดวัดไหน วัดไม่ใช่วัด
วันวันไหนล่ะ
แหลมไปตายปะ
อะไรวะ Tao
น่าจะยังไม่เคยถึงพูด
โอ้
เป็นจังแมน